สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะข้าพเจ้าไม่ทราบว่าวันนี้พี่น้องต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างปัญหาครอบครัวชีวิตคู่ความสัมพันธ์ในที่ทำงานปัญหาการงานหรือปัญหาการเงินสุขภาพอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ขอให้พี่น้องได้รับรู้ไว้ว่าไม่ว่าเราเผชิญสิ่งใดนะคะอย่าลืมว่าเรามีพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอที่จะช่วยเราในแต่ละวันนะคะไม่ว่าปัญหาสิ่งใดที่เราเจอนะคะขอพระคุณของพระเจ้าที่จะช่วยเรานะคะพระคุณของพระเจ้ามีสำหรับในทุกๆสิ่งพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอในทุกเวลานะคะปกติแล้วปัญหาที่เราผ่านไปไม่ได้เพราะว่าเราพยายามที่จะแก้ด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนใหม่ เรารู้ว่าปัญหาหลายอย่างสุดทางสุดเอื้อมของเราที่จะแก้ได้นะคะขอให้พระเจ้าเข้ามาในสถานการณ์ของเราเมื่อพระเจ้าเข้ามาในสถานการณ์ของเราพระองค์จะทรงนำพาเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะคะในพระวจนะได้พูดถึงสาวกที่พยายามที่จะพายเรือด้วยกำลังของตัวเองทวนมรสุมแล้วพวกเขาก็หมดแรงและพ่ายแพ้แต่ในวินาทีที่พระเยซูได้ขึ้นมาบนเรือพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเรือนั้นก็ไปถึงฝั่งทันทีนะคะเช่นเดียวกันชีวิตของเราเราต้องการพระเยซูที่จะเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยของเรา เพราะนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราพระองค์มาเพื่อช่วยเราให้เราได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะขอให้พี่น้องมีชีวิตที่อยู่ในพระคุณของพระเจ้าและพระคุณของพระองค์ปกคลุมอยู่ในชีวิตของพี่น้องในทุกๆด้านนะคะในชีวิตส่วนตัวของเราในการรับใช้ในการทำงานในการที่ทำธุรกิจชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ความสัมพันธ์นะคะหรือธุรกิจการงานหรือสุขภาพร่างกายของเราขอให้พี่น้องเต็มไปด้วยพระคุณของพระเจ้าที่จะช่วยพี่น้องให้เกิดผลและสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ทำนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาฟังคลิปนะคะหวังว่าพระวจนะของพระเจ้าจะหนุนใจพี่น้องและพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ ถ้าพี่น้องชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้อยากฟัง พระวจนะของพระเจ้าเรื่องอะไรพี่น้องสามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าแล้วอีกครั้งหนึ่งที่หวังว่าการทำคลิปทุกคลิปนะคะพี่น้องจะได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้าที่จะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและได้รับพระพรตามพระสัญญาของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ